สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ต่อมาคุณหญิงงามใจค่ะให้เด่น0 2ตัว 02 03 04 05 07 09 3ตัว 304 305 605 207 905 ค่ะ ต่อมาส่วนแตงค่ะ 3 ตัวมี 905 815 475 273 385 2ตัว 50 51 57 37 83 85 86 ค่ะ ต่อมาแนวทาง 3 ตัวบน 2 อาจารย์จับคู่ค่ะ เซฟไว้ค่ะ ส่วนใบนี้วิ่งบนล่างให้เด่น 5 ค่ะ 2 ตัว 58 50 53 56 57 51 ค่ะ ต่อมาแอดสุยค่ะ 2 ตัวมี 02 05 07 25 27 57 ค่ะ ต่อมาเด็กสุพรรณค่ะ วิ่งให้เด่น 7 2 ตัว 79 76 78 75 3 ตัว 679 ค่ะ ต่อมาอาจารย์อุดมค่ะ 2 ตัวล่างมี 5373 ค่ะ ต่อมาผู้ใหญ่ใจดีค่ะ วิ่งบนให้เด่น 5 เด่น 9 2 ตัว 57 58 95 97 ค่ะ ต่อมาแอดตอง 999 มหาเฮงค่ะ วิ่งบนล่างให้เด่น 9 2 ตัว 90 91 97 98 3 ตัว 897 191 997 ค่ะ ต่อมาฝันเป็นจริงค่ะ 3 ตัวมี 639 2 ตัว 36 39 69 ค่ะ ต่อมาแอดหนุ่มค่ะ เด่นบนตัวเดียวให้ 8 ค่ะ ต่อมาอาจารย์กฤษดาค่ะ 2 ตัวล่างมี 20 30 40 50 19 69 79 89 ค่ะ ต่อมาเลขชน 3 สำนักพิมพ์ค่ะ ให้เด่น 4 เด่น 5 2 ตัว 4554 ค่ะ ต่อมาแอดใบเขียวค่ะ 2 ตัวมี 04 08 54 58 ค่ะ ต่อมากุยซอกกราวค่ะ 3 ตัวมี 8 6 1 2 5 8 8 5 0 5 0 7 8 4 1 8 4 2 2 ตัว 6 1 5 8 5 0 0 7 4 1 ค่ะ ต่อมาเจาะเลขบนค่ะ วิ่งให้เด่น 7 เด่น 0 เด่น 5 2 ตัว 7 4 7 5 7 2 0 2 0 9 5 7 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ